สวัสดีครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูทวีศักดิรอดภัยแล้วนะครับ ในวิชาทัศนศิลป์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะครับ วันนี้เราจะพบกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะครับ เรื่องภูมิปัญญาในงานทัศนศิลป์ นักเรียนนะครับ ภูมิปัญญาคืออะไร งานทัศนศิลป์คืออะไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะครับ ภูมิปัญญาในงานทัศนศิลป์ นักเรียนดูภาพแล้วนะครับ จะเห็นว่าจากภาพนั้น นักเรียนคิดว่าในอดีตมีลักษณะการแต่งกายและทรงผมต่าง จากคนในปัจจุบันอย่างไร นะครับ นักเรียนลองดูสิครับว่าการแต่งกายนะครับของคนในอดีตนะครับ และทรงผมต่างจากคนสมัยปัจจุบันอย่างไร ภาพนี้เป็นการนำภาพจากอาจารย์เฉลิมชัย นาคีรักษ์นะครับ ศิลปินแห่งชาติสาขาจิตรกรรม เป็นภาพสมัยคนสมัยโบราณนะครับ นักเรียนลองสังเกตดูครับว่านะครับภูมิปัญญาในงานทัศนศิลป์นะครับ จากภาพนั้นในอดีตนั้นการแต่งกายของคนสมัยเก่า นะครับ มาเทียบกับคนสมัยใหม่ในปัจจุบันนั้นต่างกันหรือไม่ลองพิจารณาดูนะครับ นักเรียนคิดว่าต่างกันไหมครับ เรามาดูลักษณะรูปแบบของงานทัศนศิลป์นะครับ งานทัศนศิลป์แต่ละประเภทมีลักษณะและรูปแบบที่แตกต่างกันไปนะครับ งานทัศนศิลป์บางประเภทได้มีการเก็บรวบรวมไว้นะครับ ให้กับคนรุ่นหลังได้ศึกษาหาความรู้ ศิลปินบางท่านหรือหน่วยงานบางหน่วยงานนั้นมีการจัดแสดงผลงานทัศนศิลป์ ที่มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านในท้องถิ่นต่างๆ ได้เก็บมารวบรวมไว้ให้ผู้สนใจได้เข้าชมนะครับ เพื่อได้ซาบซึ้งได้รับประโยชน์และเพลิดเพลินกับผลงานต่างๆนะครับ ก็มีการเก็บรวบรวมกันในท้องถิ่นต่างๆ มาเก็บรวบรวมไว้ที่เดียวนะครับ เราไม่ต้องเดินทางนะไปดูแต่ละที่นะครับ อาจจะมาจากภูมิปัญญาของชาวบ้าน นะครับ ในท้องถิ่นที่แตกต่างกัน นะครับ ก็จะทำให้เรานั้นสะดวกในการรับชมผลงาน หรือเข้าไปชมผลงานนะครับ โดยมีบางหน่วยงานนั้น เป็นผู้จัดเก็บและก็จัดแสดงนิทรรศการนะครับ นักเรียนครับเรามาทำความเข้าใจกับ ความหมายของการจัดนิทรรศการก่อนนะครับ การจัดนิทรรศการหมายถึงการจัดแสดงข้อมูล การจัดแสดงเนื้อหา หรือว่าผลงานต่างๆนะครับ ด้วยวัสดุสิ่งของอุปกรณ์และกิจกรรมหลากหลาย แต่มีความสัมพันธ์กันในแต่ละเรื่องนะครับโดยมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนมีการวางแผนนะครับ ที่จะดึงดูดความสนใจของผู้ชมนั้นให้มีส่วนร่วมในการดูในการฟังในการสังเกตการจับต้องและการทดลองด้วยสื่อที่มีอยู่นะครับ เช่นรูปภาพอาจจะเป็นของจริงหรือหุ่นจำลองนะครับป้ายนิเทศและกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นการประกวดการแข่งขันการบรรยายการสาธิต การอภิปรายและการตอบปัญหาระดับชาติและระดับนานาชาตินะครับ นี่คือการจัดนิทรรศการนะครับครูก็ได้อธิบายความหมายแล้วว่าการจัดนิทรรศการนั้นหมายถึงอะไรนะครับเพื่อให้นักเรียนนั้นได้มีความรู้ก่อนที่เราจะเรียนกันนะครับ เพราะเนื้อหาในหนังสือนั้นอาจจะน้อยคุณครูก็เลยหาเนื้อหานั้นมาเพิ่มเติมให้ว่าความหมายของการจัดนิทรรศการนั้นคืออะไรนะครับ นักเรียนครับเรามาดูลักษณะการจัดแสดงผลงาน ทัศนศิลป์ที่มาจากภูมิปัญญาของชาวบ้านนะครับ ภูมิปัญญาของชาวบ้านก็คือความคิดของชาวบ้านนะครับ มีการจัดแสดงเพื่อเผยแพร่ให้คนทั่วๆไปได้รับชมก็จะมีอยู่2รูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่1การจัดแสดงแบบชั่วคราว ก็คือโดยการจัดเป็นนิทรรศการตามสถานที่ต่างๆนะครับเป็นระยะเวลาที่กำหนด ในการจัดแสดงผลงานอาจจะเป็น2สัปดาห์หรือ1เดือนนะครับก็คือจัดไม่นานอันนี้เรียกว่าแบบชั่วคราว ก็คือจัดนะให้คนได้ดูแค่2สัปดาห์หรือ ตั้งให้คนได้ดูนิทรรศการแค่1เดือนนะครับ ย้ายไปตามสถานที่ต่างๆเป็นระยะเวลาที่สั้นหรือว่าที่กำหนดในการแสดงผลงานนะครับ มาดูการจัดแสดงแบบถาวรนะครับ เมื่อกี้นี้จัดแสดงแบบชั่วคราวก็คือ1เดือนหรือ1สัปดาห์นะครับแต่ถ้าถาวรนั้นก็จะจัดในพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ นะเพื่อเป็นแหล่งศึกษาหาความรู้ของนักเรียนนักศึกษาและบุคคลทั่วไปที่สนใจนะครับ อันนี้ก็อาจจะอยู่ในห้องนะครับอาจจะอยู่ในห้องหรือในอาคารนะครับอันนี้เรียกว่าจัดแบบถาวรคือไม่เคลื่อนย้ายไปไหนแล้วนะครับแต่ให้คนนะที่จะศึกษาหาความรู้นั้นเข้าไปศึกษาหาความรู้ในตัวอาคารหรือในสถานที่ที่เขาจัดไว้นะครับ นะแบบถาวรคือจะไม่เคลื่อนย้ายวัสดุคือตั้งแล้วก็ตั้งอยู่แบบนั้นตลอดไป นี่คือการจัดนิทรรศการนะครับแบบชั่วคราวแล้วก็การจัดแบบถาวรนะครับนักเรียน เรามาดูนะครับว่าถ้าเราจะเข้าชมนะการแสดงผลงานนิทรรศการแต่ละที่แต่ละแห่งนั้น เราควรทำอย่างไรนะครับในการเข้าชม การแสดงผลงานนิทรรศการ ของแต่ละที่แต่ละแห่งถ้าเป็นแบบถาวรนะหรือว่าแบบชั่วคราวเราจะทำตัวอย่างไรเมื่อเราเข้าไปดูงานนิทรรศการเหล่านั้นนะครับอย่างที่หนึ่ง นะเป็นการศึกษาหาความรู้นอกห้องเรียนของเรา นะครับ ก็คือเป็นการที่เราออกไปศึกษาหาความรู้นอกโรงเรียน อย่างเช่น นักเรียนอาจจะไปตาม นะครับพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะครับ นะก็คือนอกห้องเรียนนอกโรงเรียนแล้วนั่นคือไปศึกษาหาความรู้ตามพิพิธภัณฑ์นะต่างๆที่เขาจัดแสดงไว้อาจจะเป็นพิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาตินะครับหรือพิพิธภัณฑ์ที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆนะครับ 2. เมื่อเราไปดูนิทรรศการแล้วนะครับเราไม่ควรส่งเสียงดังนะเมื่อเข้าชมผลงานไม่ควรส่งเสียงดังไม่ควรไปวิ่งเล่นไม่ควรไปตะโกนก็คือมีมารยาทในการดูก็คือเดินดูเดินชมเงียบสงบนะครับนะเราไม่ควรส่งเสียงดังเมื่อเข้าชมผลงานนิทรรศการ แล้วก็เราไม่ควรไปจับต้องผลงานที่จัดแสดงไว้นะครับถ้าเกิด นะเราไปจับต้องอาจจะมีรอยมือหรือ นะเราอาจจะไปทำความเสียหายให้แก่ผลงานของเขานะครับ ไม่ควรทำความเสียหายต่อผลงานที่จัดแสดงนะครับบางทีเราไปเล่นแล้วเราไปจับมือเราอาจจะโดนนิดเดียวแต่ผลงานนั้นตกลงมาเกิดความเสียหายนะครับเราก็ไม่ควรทำนะครับผมไม่ควรจับต้องดูเฉยๆนะครับ แล้วก็ควรที่จะจดบันทึกข้อมูลโดยละเอียดนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของเราไม่ใช่ไปแล้วนะครับเราไม่มีข้อมูลกลับมาศึกษาหาความรู้อีกเลยนะครับเราเข้าไปแล้วนั้นเราก็ต้องมีสมุด นะมีปากกาหรือว่าดินสอไปจดรายละเอียดนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ต่อการเรียนรู้นะครับเมื่อเราเข้าไปชมนิทรรศการแต่ละครั้งนั้นเราไปหาศึกษาหาความรู้นอกห้องเรียนนะครับเราก็ควรจะจดบันทึกข้อมูลเหล่านั้นอาจจะมาทำเป็นรายงานหรือมาส่งคุณครูนะครับ นะเพื่อจะเอาคะแนนนะครับฉะนั้นการเข้าชม การแสดงผลงานนิทรรศการนะครับก็คือเป็นการศึกษาหาความรู้นอกโรงเรียนเวลาเข้าชมแล้วเราก็ไม่ควรส่งเสียงดังเมื่อเข้าชมผลงานนิทรรศการ แล้วก็ไม่ควรไปจับต้องผลงานที่เขาจัดแสดงไว้ แล้วก็ไม่ควรทำความเสียหายต่อผลงาน นะที่เขาจัดแสดงนะไม่ควรไปจับไปต้องของเขานะควรที่จะจดบันทึกข้อมูลให้ละเอียดเพื่อเป็นประโยชน์นะครับต่อการศึกษาหาความรู้ของเรานะครับ ส่วนรูปแบบการจัดแสดงผลงานทัศนศิลป์ตามหอศิลป์ก็จะมี ทั้งการจัดแบบชั่วคราวและการจัดแบบถาวรนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นผลงานประเภทงานวาดงานปั้นแล้วก็สิ่งของต่างๆซึ่งอาจจะเป็นผลงานที่หาดูได้ยากในปัจจุบันแล้วก็ได้นะครับอาจจะมีคนเก็บสะสมไว้นานๆและอยากจะแสดงผลงานเหล่านั้นให้คนได้เห็นได้ชมกัน ก็จะมาจัดแสดงนะครับอาจจะเป็นหอศิลป์จามจุรีนะอยู่ภายในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยก็คือในกรุงเทพของเรานี่เองนะครับก็จะมีการจัดแสดงผลงานทางทัศนศิลป์นะและมีการจัดแสดงนิทรรศการศิลปะนะหมุนเวียนตลอดทั้งปีนะครับนักเรียน นะเพื่อให้ใครและเพื่อให้เยาวชนและผู้ที่สนใจได้เข้าไปชมนะครับได้เข้าไปชม นะเราก็จะเห็นว่าจะมี ศิลปินนะอาจจะเป็นวาดรูปหรืองานปั้นที่อยากจะแสดงผลงานของตัวเอง ศิลปินเหล่านั้นก็จะไปติดต่อที่หอศิลป์จามจุรีเพื่อขอแสดงผลงานของตัวเองนะครับในเมื่อตกลงกันได้แล้วอาจจะแสดงสักแบบชั่วคราวก็คือ1อาทิตย์ นะให้คนนั้นได้เข้าชมผู้ที่เข้าชมนะอาจจะมีความสนใจในงานศิลปะที่ศิลปินคนนั้นนะเป็นคนวาดหรือปั้นขึ้นมาก็จะติดต่อขอซื้อนะไปเป็นเจ้าของหรือไปเป็นของตัวเองศิลปินก็จะมีรายได้จากการวาดรูปหรืองานปั้น นะครับฉะนั้นศิลปินต่างๆนั้นก็อยากจะแสดงผลงานของตัวเอง นะครับ หอศิลป์ต่างๆก็สนับสนุนในการให้ศิลปินนั้นมาแสดงผลงานนะครับถ้าในกรุงเทพก็จะมีหอศิลป์จามจุรีนะครับที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับถ้านักเรียนว่างอาจจะไปชมผลงานนะเขาจะประกาศในเว็บไซต์หรือทางอินเทอร์เน็ตนะเราเปิดดูก็จะมีว่าเดือนนี้จะจัด นิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะเราก็มีข่าวคราวเราก็ไปดูได้นะครับ เรามาดูหอศิลป์จามจุรีในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับว่าเขาจัดตั้งขึ้นนะครับเพื่ออะไรเพื่อเผยแพร่ผลงานของ นะทางด้านศิลปกรรมที่มีคุณค่านะของศิลปินไทยนะที่มีชื่อเสียงที่เก็บสะสมไว้ นะโดยศาสตราจารย์ดร.เกษมสุวรรณกุลนะครับก่อตั้งขึ้นมาตั้งแต่พ.ศ. 2516 และดูแลนะเก็บรวบรวมเพิ่มเติมโดยสำนักบริหารนะครับศิลปวัฒนธรรมตั้งแต่ปีพ.ศ. 2527 ในช่วงแรกๆนะครับนักเรียน นะครับได้นำไปประดับตามอาคารต่างๆภายในมหาวิทยาลัยนะครับสร้างเสริมบรรยากาศนะทางศิลปะและปลูกฝังนะสุนทรี นะศิลป์นะสุนทรียศิลป์นะครับแก่ชาวจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็คือให้พวกที่อยู่ในมหาวิทยาลัยนั้นได้ซาบซึ้งนะและ นะได้เกิดความรักในงานศิลปะนะภายหลังผลงานนะก็ได้ถูกเก็บรวบรวมไว้นะครับเป็นจำนวนมาก นะก็คือจึงขอจัดตั้งหอศิลป์ขึ้นมานะจึงขอจัดตั้งหอศิลป์จามจุรีขึ้นมาเพื่อเผยแพร่ให้คนด้านนอกนั้นได้เข้าไปชมนะครับได้ไปชม แล้วก็จัดแสดงผลงานของอาจารย์ของนิสิต นะนักศึกษาต่างๆหรือบุคลากรนะและศิลปินของไทย นะแบบไม่หวังผลกำไรโดยพิธีเปิดนะครับก็คือวันที่ 5 ธันวาคม พ.ศ. 2544 นะครับฉะนั้นหอศิลป์จามจุรีนั้นมีพิธีเปิดตั้งวันที่ 5 ธันวาคม 2544 นะครับ จัดแสดงผลงานของศิลปินหรืออาจารย์นิสิตนักศึกษาบุคลากร นะครับให้คนที่อยู่ภายนอกนั้นได้เข้าไปชมนะครับ อาจจะมีการเก็บค่าดูหรือค่าเข้าชมนะครับ นะแล้วแต่จะจัดนะนักเรียนมีข่าวนักเรียนก็อาจจะไปดูได้ผู้ปกครองพาไปอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ คุณครูก็มีรูปภายในหอศิลป์จามจุรีมาให้ดูนะครับ ว่าเขาจัดนิทรรศการและแสดงผลงาน ส่วนมากก็จะเป็นเกี่ยวกับภาพวาดของนิสิตนักศึกษา แล้วก็อาจารย์นะครับ หรือว่าศิลปินที่มีชื่อเสียงนะมาให้ผู้ที่อยากจะชมผลงานเหล่านั้นได้เข้าชมนะครับนี่คือลักษณะภายในหอศิลป์จามจุรีนะครับ นักเรียน ครับในภาคต่างๆก็มีการแสดงผลงานศิลปะนะครับ หรือผลงานทางทัศนศิลป์นะและผลงานภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เราได้เข้าชมเช่นกันนะครับ อย่างที่ภาคเหนือก็จะมีหอศิลป์วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ นะครับ ก็จะมีรูปภาพมาให้นักเรียนดูนะครับ หอศิลป์นะครับ วัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ นักเรียนครับเรามาดูนะครับว่าหอศิลปะวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่นั้น นะมีความเป็นมาอย่างไร หอศิลปะวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ ตั้งอยู่ใกล้กับวัดพระสิงห์นะครับวรมหาวิหาร บริเวณที่ตั้งเคยเป็นสะดือเมือง ในสมัยพญาเมงรายเป็นที่ตั้งของเสาหลักเมืองนะครับ ก่อนที่จะย้ายไปที่วัดเจดีย์หลวง ที่ดินนะครับ ที่ดินก็เป็นที่ดินของมรดกตกทอดมาตั้งแต่ นะครับ เจ้าพระยากาวิโลรสสุริยวงศ์นะครับ เจ้าผู้ครองนครเชียงใหม่องค์ที่ 6 จนถึงเจ้าดารารัศมีมีการปฏิรูปการปกครอง ตามระบบนาเทศาภิบาล จึงได้ประทานที่ดินนี้ให้รัฐบาลนะครับ เคยใช้เป็นที่ว่าการนะครับ มณฑลพยัพ และปัจจุบันเป็นศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่ แต่เมื่อศาลากลางจังหวัดเชียงใหม่นั้น ได้ย้ายไปใช้ที่หลังใหม่นะครับ ที่ศาลากลางหลังใหม่ เทศบาลนครเชียงใหม่ก็ได้ปรับปรุงนะครับ อาคารนะเพื่อใช้ทำพิพิธภัณฑ์ และก็ได้รับรางวัลนะครับ การอนุรักษ์ดีเด่นในปีพ.ศ. 2542 จากสมาคมสถาปนิกสยามในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ เห็นได้ว่า หอศิลปะวัฒนธรรมเชียงใหม่นั้นมีความเป็นมาอย่างไรนะครับ ก็หาข้อมูลมาให้นักเรียนได้เรียนรู้ แล้วก็ได้มีความรู้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับ เรามาดูภายในหอศิลปะวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่กันนะครับ นะคุณครูก็หารูปภาพนะภายในหอศิลปะวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่มาให้นักเรียนดูกันนะครับ ก็มีลักษณะการจัดแสดงนะพวกภาพวาดต่างๆนะครับ แล้วก็มีผลงานต่างๆ นักเรียนจะเห็นว่ามีภาพนะครับ ชาวไทยภูเขาในลักษณะต่างๆนะครับ และผลงานเครื่องข้าวของเครื่องใช้นะครับ ที่วางอยู่ด้านล่าง นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะการจัดนิทรรศการแบบทางเหนือนะมีความสวยงามมาก ถ้าใครได้ไปเชียงใหม่ นักเรียนลองแวะเข้าไปชมนะครับ ที่นะครับหอศิลปวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่นะครับ นักเรียนครับเรามาดูทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเหมือนกันนะครับก็มีหอศิลปวัฒนธรรมนะครับอยู่ที่จังหวัดขอนแก่น หอศิลปวัฒนธรรม นะอยู่ภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่นเลยนะครับ นะก่อตั้งขึ้นมาในปีพ.ศ. 2539 นะครับโดยรัฐบาลสมัยนายชวนหลีกภัย เป็นนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นได้อนุมัติงบประมาณแผ่นดินนะครับมาดำเนินการก่อสร้างนะครับหอศิลปวัฒนธรรม นะภายในมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับบริเวณบึงสีฐานนะครับ อยู่ฝั่งตะวันตกนะครับอาคารเป็นทรงเล้านะเป็นทรงเล้าข้าวของชาวอีสานนะครับ อาคารเป็นทรงเล้าข้าวของชาวอีสานจัดแสดงนิทรรศการนะและทำกิจกรรมด้านศิลปะวัฒนธรรมนะครับ และก็มีการแสดงงานอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับกับ ศิลปะของชาวอีสาน ทำพิธีเปิดเมื่อพ.ศ. 2541 นะครับและได้จัดตั้งหน่วยงานนะครับคือหอศิลปะวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานในการกำกับ นะ หน่วยงาน ในความกำกับของสำนักงานส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมต่อมาก็ได้เปลี่ยนชื่อเป็นสำนักงานศิลปวัฒนธรรมและสำนักงานวัฒนธรรมตามลำดับ นะครับถ้าจะไปชมนิทรรศการที่หอศิลปวัฒนธรรมนั้น นะก็จะของชาวอีสานส่วนมากก็จะอยู่ในมหาวิทยาลัยนะครับ หอศิลปวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น นักเรียนก็ถ้ามีโอกาสได้ไปขอนแก่นอยากจะดูนิทรรศการของ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีการเก็บสะสมไว้นะครับเดี๋ยวคุณครูก็จะมีรูปให้นักเรียนดูนะครับภายใน หอศิลปะวัฒนธรรมขอนแก่นแล้วก็เป็นรูปอาคารนะครับว่าจะเป็นลักษณะแบบไหน ครับนักเรียนจะเห็นได้ว่าภาพแรกนั้นคือมีการทำหุ่นจำลองนะครับการแห่แหนบ้องไฟนะ เป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวอีสาน นี่คือมีผู้เข้าชมนะครับผลงานที่จัดแสดง นะแล้วก็ภาพนี้เป็นตัวอาคารนะครับของหอศิลปะวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะครับ ลักษณะรูปทรงนะครับจะแตกต่างนะครับจากตึกทั่วๆไป อันนี้ก็เป็นภายในหอศิลปะวัฒนธรรม จังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งอยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับนักเรียน เรามาดูหอศิลปะวัฒนธรรมที่อยู่ทางภาคใต้กันนะครับ นะหรือว่าเราเรียกว่าหอศิลป์สยามก็จะอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับหอศิลป์สยามนั้นตั้งอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับเป็นสถานที่ จัดแสดงศิลปะและเป็นโรงเรียนสอนศิลปะการสร้างสรรค์นะครับโดยผลงานศิลปะที่จัดแสดงก็จะมีการหมุนเวียนกันมาจัดแสดงนะครับ ผลงานของศิลปินผลงานของนักเรียนในโรงเรียนโดยผลงานศิลปะส่วนใหญ่ที่นำมาจัดแสดงนั้นจะเป็นผลงานที่สร้างสรรค์ ของนักเรียนนะครับ แล้วก็จะเป็น งานศิลปะร่วมสมัยนะครับ หอศิลป์สยามนั้นตั้งอยู่ที่จังหวัดสงขลานะครับอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ถ้าใครอยู่อยากจะไปทางใต้นะครับแล้วอยากจะไปดูนิทรรศการก็ไปดูได้นะครับที่อำเภอหาดใหญ่นะครับ นี่คือลักษณะอาคารนะครับของหอศิลปะสยามนะครับหรือหอศิลป์สยาม นักเรียนจะเห็นว่ารูปแบบอาคารนั้นก็เป็นทรงที่แปลกนะครับ ภายในอาคารก็มีการจัดแสดงนะครับผลงานของศิลปินและก็ของนักเรียนนะครับ เห็นว่าตัวอาคารนั้น มีการจัดการแสดงและรูปทรงหรือรูปวาดต่างๆได้สวยงามมากนะครับนักเรียนถ้ามีโอกาสได้ไปชมก็อย่าลืมนะครับภาคใต้นะคือหอศิลป์สยามอยู่ที่จังหวัดสงขลาครับ และนี่ก็คือตัวอย่างการจัดแสดงผลงานทัศนศิลป์นะครับการแสดงผลงานทัศนศิลป์ที่หอศิลปวัฒนธรรม แห่งกรุงเทพมหานครนะครับ ก็จะมีการจัด แสดงผลงานอันนี้ก็แสดงผลงานของภาพวาดของศิลปินต่างๆนะครับ ก็มีนักเรียนเข้าไปชมนะครับผลงานการแสดง เพื่อศึกษาหาความรู้อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์เด็ก นะครับอยู่ตรงสวนจตุจักรนะครับถ้าใครรู้จักสวนจตุจักรนะก็ไปดูได้นะครับเป็นพิพิธภัณฑ์เด็กนะแสดงผลงานทางทัศนศิลป์เพื่อการเรียนรู้ของเยาวชน ที่พิพิธภัณฑ์เด็กนะครับกรุงเทพมหานคร อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับ เขาเรียกอีจู้นะเป็นเครื่องมือดักปลาหลายชนิด นะซึ่งสะท้อนถึงภูมิปัญญาชาวบ้านในการจัดสัตว์น้ำซึ่งเป็นผล งานประเภทหัตถกรรมนะครับก็มีการจัดแสดงแต่บางครั้งเด็กรุ่นใหม่ๆหรือคนรุ่นใหม่ๆนะอาจจะไม่รู้จักนะครับ นะว่าเครื่องมือดักปลาสมัยก่อนนั้นเขาทำกันอย่างไร แล้วก็ภูมิปัญญาชาวบ้านนะในท้องถิ่นนั้นๆนะก็เอาไม้ไผ่นั้นมาทำเป็นเครื่องมือจับปลานะครับเรียกว่าอีจู้ก็มีการนำมาแสดงนะครับเป็นผลงาน ให้ได้ศึกษาหาความรู้กันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับนักเรียนหลังจากที่ ได้ศึกษาหาความรู้นะครับเรื่องการจัดนิทรรศการนะครับแล้วก็หอศิลป์แต่ละภาคนะครับว่ามีหอศิลป์อะไรบ้างนะหอศิลป์จามจุรีอยู่ที่ไหนหอศิลปวัฒนธรรมนะทางภาคเหนืออยู่ที่ไหน ภาคอีสานอยู่ที่ไหนแล้วก็ภาคใต้อยู่ที่ไหนนักเรียนจำได้ไหมครับ เราลองมาทบทวนกันดูนะครับว่าหอศิลป์ในภาคกลางที่มีชื่อเสียงก็ได้แก่หอศิลป์จามจุรี อยู่ในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับในกรุงเทพของเรานี่เอง แต่ภาคอีสานนะภาคอีสานก็หอศิลป์ นะหอศิลปวัฒนธรรมจังหวัดขอนแก่นนะก็อยู่ในมหาวิทยาลัยขอนแก่น นะครับแล้วก็นะหอศิลป์ที่อยู่ทางใต้ก็คือหอศิลป์นะครับ หอศิลป์สยามนะครับอยู่ในจังหวัดสงขลา แล้วก็ทางเหนือก็หอศิลปวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ นักเรียนนะครับถ้ามีโอกาสได้ไปเที่ยวนะทางภาคใต้ภาคอีสานหรือว่าภาคเหนือ นักเรียนก็อาจจะแวะไปชมการจัดนิทรรศการนะครับ แต่ละภูมิภาคได้นะครับ ถ้ามีโอกาสไปนะครับ นะคุณครูคิดว่านะการเรียนรู้ในวันนี้นะก็คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ นะ และอย่าลืมนะครับ ถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะนักเรียนอาจจะ ดูใน YouTube ย้อนหลังได้นะครับ คุณครูจะลงไว้ใน YouTube นะและอย่าลืมนะครับ ดูแล้วกดติดตามให้คุณครูด้วยนะครับ วันนี้คุณครูหวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนไม่มากก็น้อยนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ